เช็คชื่อ แปด แข้งไทยลีกคว้า แมน ออฟ เดอะ แมตช์ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ พร้อมผู้เล่นไทย สาม ราย และต่างชาติ สี่ ราย โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนคว้า แมน ออฟ เดอะ แมตช์ ประจำสัปดาห์ โดยในสัปดาห์นี้มีแข้งไทย สี่ รายต่างชาติ สี่ ราย ที่คว้า แมน ออฟ เดอะ แมตช์ โดยมีรายชื่อดังนี้ ศิลาศรีกำปัง โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และมีส่วนกับประตูที่เกิดขึ้น ช่วยให้สุโขทัย เอฟซี เปิดบ้านถล่มเชียงรายยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ แม้จะลงมาในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็สร้างความอันตรายให้กับ บี จี ทีมเก่า ก่อนซัดประตูชัยให้เมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านเก็บ สาม แต้ม พีรดล ฉ่ำรัศมี มีบทบาทกับเกม ทั้งเกมรุกและเกมรับ วิ่งไปทั่วสนาม ก่อนช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุกไปชนะพีทีประจวบ เอฟซี หนึ่งต่อศูนย์ เอเลสเตอร์เลาะ นอกจากเกมรับที่ทำได้ดีแล้ว ยังขึ้นมายิงประตูที่สองให้กับทีม บุกไปเอาชนะแข้งเทพได้อีกด้วย ลูกกา แม้เกมนี้จะโดนทีมเยือนอย่างโปลิศเทโร ขึ้นนำไปก่อน สอง ประตู แต่ก็ยิงให้ลำพูนตีตื้นขึ้นมาเป็น หนึ่งสอง ก่อนที่จะตามตีเสมอ สองสอง เก็บหนึ่งแต้มในรังไว้ได้ จอร์จฟิลิปเป ป้องกันเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ลำปาง
ก่อน
เปิดรังเชือดราชบุรี เอฟซี หนึ่งต่อศูนย์ อิบสันเมโล ยิงสอง
ยิง
ประตูช่วงท้ายเกม ให้ขอนแก่นที่เกือบจะพ่ายคารังชนะนครราชสีมา
พลิก
เอฟซี ได้อย่างเซอร์ไพรส์ อันวินฟอร์เตส วิ่งปั่นป่วนไปทั่วสนาม และทำคนเดียว สอง ประตู ให้หนองบัวพิชยะ เอฟซี ที่เหลือ สิบ คน เปิดบ้านเชือดชลบุรี เอฟซี โดยสำหรับการแข่งขันในศึกไทยลีก นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ยิงรวมกันไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ประตู ขณะที่ดาวซัลโวในตอนนี้ เป็นศุภชัยใจเด็ด ที่ขึ้นนำดาวซัลโวเดี่ยวๆจากการทำไปทั้งหมด
จาก
สิบสาม ประตู